ตัวนี้ตัวพี่ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวพ่อ เห็นไหมตัวครอบครัวเลย
ทุกคนเลย
ใช่แล้วกวิน เฮ้ยทำไมตัวพ่อรู้สึก
อุ้ย
กดดันจัง ใช่ไหมครับเห็นแล้วแต่ลูกเห็นไหมแต่ละคอ มันไม่เหมือนกัน เพราะมันตัวนี้คือตัวพ่อตัวนี้ตัวลูก อันนี้ตัวพี่
ไม่ได้คุณป้า
ตัวนี้เป็นคุณพ่อเหรอครับ
อืม
ครับสิลูก
ตัวไหน
ตัวน้อย แล้วคนไหนคุณแม่
นี่คุณแม่
เหรอครับ แล้วคนไหนเจเจอุ๊ยคนไหนพี่ยดา
ไม่ได้ไม่ได้ นี่คุณเก้านี่ปี
อันนี้อะ
นี่ปี
พี่พี่อะไรครับ
นี่นี่นั่งใจ
น้องชาย น้อง
ก็นี่
น้องชายชื่ออะไรลูก
ใจเก้า
อ่าไม่ตัวนี้
นี่คุณแม่
ทำไมอ๋อเป็นคุณแม่กับ คุณแม่กับลูกชายเหรอครับ
ใจ
ไม่ใช่แล้ว ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนั้นก็แค่เพื่อนของเจ้าเปียกนี่
อุ้ยกวินรู้จักเจ้าเปียกคืออะไรลูก
แต่มันไกลเลย
เหมือนกันสีอะไร
ไม่หมุน
อ้าวแล้วสรุปเหมือนเลยไม่เหมือน
หมุนจิ
เอา
อันนี้เพื่อนของเจ้าเปียก
บุญ
เนี่ยมันเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนชื่ออะไรครับ
มันกัน
เพื่อนกัน
ใช่ และนี่ตัวพ่อ
เย้
ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวพี่
แม่
เจ๊ทำรูปอะไร เจ๊ทำรูปอะไร
เอาตัวแม่มาไม่ใช่
ลูกกัน
โอ๊ย
ไม่ใช่ มันเป็นเพื่อน
ยาดา ยาดา
โอ๊ย
มันเป็นเพื่อนกัน
ได้ ได้ตัวนี้บนบนกัน
มันไม่ใช่เพื่อนกันดูคอมันก่อนมันไม่ใช่
อ้าวยาดาดูดูยาดาดูพิธีเขาจะโชว์อะไรผลงาน
เนี่ยมันไม่ใช่
ชิ้น
นี่ก็ยาดา
ตัวนี้เพื่อนของตัวนี้
ยาดายาดา
ดูกวิน กวิน
ยาดา
ยาดาไม่มีหูแล้วลูก
ยาดา
โนรา
อ่ะให้แม่ดูก็ได้มาแม่ดู
อากาซู
ไหนกวินดูให้ให้เจเจดูซิทำให้เจเจดู
โนรา
อยากให้ยาดาดูอ่ะ
โนรา
ยาดาเห็นแล้ว
ยาดายังไม่เห็น